สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2026 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 26 เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ที่ 1 มีอยู่ 57 คะแนน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่ 7 ก็มีอยู่ 40 คะแนน ผลฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบรองชนะเลิศซึ่งก็เป็นนัดที่ 1 แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านถล่มเอาชนะบาร์เซโลนาไป 4-0 ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีก 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่ 1 โปฮันสตินเลอร์เสมอกัมบะโอซาก้า 1-1 และทูแบงคอกยูไนเต็ดก็เอาชนะแมคอาเธอร์ FC ไป 2-0 และผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 22 ดามัก FC เอาชนะอัลทาวอน 2-1 อัลคาดิซียาเอาชนะนีออม SC 1-0 และอัลฮาเซมก็เอาชนะอัลอักดุกไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลฮีลานมีอยู่ 50 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 49 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลคาดิซียามีอยู่ 47 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลอาลีก็มีอยู่ 47 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลลิยาดมีอยู่ 12 คะแนน ที่ 17 เป็นอัลอักดุกมีอยู่ 10 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลนัดมาก็มีอยู่ 5 คะแนนนะครับ และนี่คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ